สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ แล้วก็น้องๆอีกทุกคนเลย
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Escape the Carnival of Bee
Escape the Carnival of Terror อ้าว มัน Terror Obby มันทีหลัง
<laughs> เอาเหรอ of Terror Obby เหรอ
ใช่ เป็นเกมแนว
สยองขวัญ
จริงเหรอ
ใช่ดูดิ หน้าตาสยองขวัญมากๆเลยอ่ะ นั่นตัวตลกปีศาจนะนะพี่เอก
ใช่แล้ว
โอ้โห งานเทศกาลแห่งนี้มันจะต้องมีอะไรทะแม่งทะแม่งแน่ๆเลยอ่ะ
พี่เอกว่าเทศกาลนี้ต้องเลือดสาดแน่เลยพี่ฝน
เออดูสิขนาดป้ายหน้า หน้าทางเข้ายังหมาเลือดเยอะขนาดนี้ ข้างในมันจะต้องมีเลือดมากแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่ใครอ่ะ
เออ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 พี่ฝนจะเข้าไปจริงๆเหรอ แหมเรามาทั้งทีแล้วจอร์จเราก็ต้องเข้า
เฮ้ย
อุยตายแล้ว อะไรอ่ะ
โอ้ขอบอกว่าที่เนี่ยมันมีปัญหา มันล็อกจาก อ้าว ตกลงเราโดนล็อกเหรอเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย ดูดิ
เดี๋ยวก่อน เอ้า ตายแล้ว เรายังยังไม่ได้บอกแม่เลยว่าวันนี้มาเที่ยวว่ะ
โอ้ โดนล็อกซะแล้วอะ
ตายแล้วพี่เอกประตูล็อก ไม่
โอ้
ออกไปไม่ได้แล้วแล้วตอนนี้โอ้โหกลางคืนด้วยใบไม้ร่วง เอาล่ะ
เรา เราไปได้ทางเดียวแล้วแหละ
พวกเรา พวกเราควรเข้าไปในปากของตัวตลกอันนี้แล้วล่ะคาบเข้าไปอือยังไม่ทันได้เข้าไปข้างในเลยอ่ะกินทะแม่งทะแม่งมาแล้วพี่เอก
เฮ้ย พี่ฝน มี มีรถให้เล่นด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยทุกคน รอด้วย รอด้วย
อ้าว มันนั่งไม่ได้อะ ว่า
เฮ้ย เอ้าทำไมอ่ะ รถไฟไม่ทำงานหรอ
อ๋อทางนี้ ทางนี้มีคนมาตามให้มาทางนี้
โอ้ทางนี้หรอโอ้
โอ้น้องเขาบอกให้มาทางนี้
my god
โอ้โห
โอ้โห นั่นลาวานี่นะ
โอ้ ลาวา
ดีแล้วที่เราไม่นั่งรถมา เอ้ยเอ้ย
อืม ลาวา ลาวา ลาวา
ฮึบ อืม
มันเป็นอะไรที่ easy มาก
easy หรอพี่เอก ฮึบ
easy
พี่ฝนไปดีๆนะจอร์จไม่อยากเป็นจิ้งจกย่างอ่ะ
มาเร็วๆเข้าสิ มาเร็ว เดี๋ยวพี่เอกจะพาไปเอง
โอเคเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย
นั่นลูกโป่งอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ อุ้ย ล่นล่นล่น
เฮ้ย โอ้โหลงไปแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god ดูก่อน
อันนี้ อะไรอ่ะ
นี่เรามาอยู่ในปล่องอะไรสักอย่างนะพี่เอก
พี่เอกว่ามันเป็นท่อ ข้างล่างมันมีเขี้ยวๆด้วยอะ
เฮ้ย
วิ่งไปดูกันดีกว่า
มันจะต้องเป็นปีศาจที่แบบกินคนแน่เลย
ไอ้นี่เปล่า worm อ่ะ worm อ่ะ worm
เออใช่น่าจะเป็น worm นะ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า
เฮ้ย มีลูกโป่งด้วยแหละ
อุ้ยอุ้ยลูกโป่ง โอ้โห สีเขียว โอ้โหพี่เอก
โอ้ยทำไมมันแบบเอ้ามี
ใคร
เอ้ย มีน้องหล่นลงไปแล้ว
ใครพามาเที่ยวเนี่ยพี่เอกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยเฉียดไปแน่
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่เอกก็เกือบหล่น
เฮ้ย
เราต้องไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม
ว้า ว
นี่ นี่ มา มา
ทางนี้เหรอ
นี่ไง คนนี้มาอีกแล้ว
เฮ้ย
ทำไมมาเร็วจังเลยอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ย เขาบอกให้เร็วๆเข้าไปทางนี้
มาแล้ว เฮ้ย พวกเรา พวกเราเร็วเข้า
นายนี่น่าสงสัยสุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเออใช่ แล้วนายมาทำอะไรตรงนี้ล่ะ ก็ฉัน
มาได้ไงอ่ะ
ฉัน ฉันเป็นผู้นำทางยังไง พวกเธอ พวกเธอรีบเข้าไปข้างในเถอะ ก่อนที่ประตูข้างหน้า
อะไร อะไรนิวนิว
มันจะปิดนะ
โอ้โห มีซื้อของด้วย ไม่มี
รู้พี่โอ้โห
ไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้
โอ้โห ข้างในมีลูกไฟปีศาจด้วย
ไหน ไปแล้วเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
มาดูเลยโอ้โห โอ้โห เพื่อนไม่รอดซะแล้ว
เพื่อนเกียมไปแล้วอ่ะ
ลาก่อยทุกคน โอ้โห นิดเดียว
ฮึบ
นิดเดียวเฉียวไปนิดเดียว เฮ้ย เออ โอ้โห พี่เอก
แล้วทำไมพี่ฝนเข้าไปทำไมเนี่ย
เออ นิดเดียวเลยอะ โอ้ my god ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่เอกรอฝั่งนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เก
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เฮ้ย โอ้โห ดูดิ ดูปล่องปีศาจดิ
โหไหม้แล้วอะทุกคนไหม้กันหมดเลยอะ
มาแล้วโอ้โหไม่ไม่ ไปแล้ว เรียบร้อย อืมถ้ามาช้าวันนี้นะ
มากันได้หรือยัง
สงสัยพี่ฝนต้องเป็นแบบเกรียมแน่ๆเลยจอร์จแกเป็นจิ้งจกย่างแน่เออเออพี่ฝน
ทุกคนสู้
พี่ฝน พี่ฝนกระโดดดีๆนะจอร์จกลัวความสูง อืมมั่นใจฉัน
ๆพี่ฝนไปเลยเหรอ
มั่นใจฉันเถอะจอร์จฉันน่ะแน่นอนอยู่แล้ว
โห พี่เอกมาแวะดูน้องๆอะดูดิโดนเผากันหมดเลยอะ
เอามาแล้วเหรอ เอาเพื่อนโดนเผาเหรอ โอ้ไม่
เออ
โอ้เพื่อนใจเย็นๆ เพื่อนใจเย็นๆ
อากาศมันร้อน
ทุกคนใจเย็น ทุกคนใจเย็น วันนี้เรา พี่เอกเดนนิสรออยู่แล้ว
ไหนเดนนิส
นี่ไง อ้าวสวัสดีทุกคน
โหตายกันหมดเลย โอ้โห
และแล้ว พวกนายก็มาถึงจุด checkpoint แล้วนะ
ปลาทองก็ตายอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไหนที่สุดอ๋อพิมพ์อยู่พิมพ์อยู่โอ้โหน้ำน้ำขึ้นมาได้แล้วโอ้โหมาไงเนี่ย
มาเร็วมากเลยทำไมน้ำวิ่งเร็วขนาดนี้
เออ
แล้วดูดิชุดจัดเต็มมามากเลยนะเนี่ย โอ้โหสุดยอด
นี่มัน ตัวอะไรบ้างเนี่ยมีปลาเข็มด้วยเหรอ
ปลาเข็ม
ดูดิมีปลาเข็มด้วยเนี่ยดิปลาเข็ม
เออปลาเข็มแบบน่ารักมาก ให้ทุกคนในที่สุดฉันก็มาถึงจนได้
ปลาเข็มมีหนวดด้วยถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห
เออ น่ารัก
โอ้น่าเสียดายนะครับที่ว่าปลาทองหลุดออกไปเนาะ
น่ารัก อืมเอารออีโยก่อนเป็นกำลังใจให้อีโย
มาแล้ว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 
ทุกคนครับ รอรออีโยด้วยครับ
มาแล้วจ้า
มาแล้ว เย่ปะพวกเราวันนี้เราข้างในเนี้ยมันมีใบเลื่อยนะ
โอ้
ใบเลื่อยตรงเนี้ยถ้าพวกเราโดนแล้วก็ร่างของเราอ่ะอาจจะแตกสลายขาดก็ได้นะ
นี่ใบเลื่อย สาแรกขาดเลยเหรอ
ใช่เออหือโอ้โหใบเลื่อยโอ้โหน้ำน้ำกระโดดไปแบบไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นเลย โอ้โหสุดยอดมาก เออเรื่องแบบนี้นะจิ๊บจิ๊บน้ำน่ะถนัดอยู่แล้วค่ะ
เอ้า
<laughs> เอ้า
มีคนวิ่งอ้อมด้วยเหรอ
อีโย อีโยไปไหนแล้ว
ไปวิ่งอ้อมทำไม
ทุกคนทุกคนรออีโยด้วยครับ อีโยอีโยโดนใบเลื่อย เอาพี่เอกขึ้นมาข้างบนแล้วโอ้โห
โดนเฉือนเหรอ
พี่เอกเฮ้ยเราออกมาข้างนอกแล้ว
เอาออกมาแล้วเหรอ
เร็ว ใช่ เฮ้ยอีนายคนนี้มาอีกแล้วอะเอานี่พวกนายเฮ้ยเฮ้ยระวังตัวให้ดีนะข้างในเนี่ยมันมีตัวตลกปีศาจอยู่อะนายต้องระวังให้ดีนะโอเคโอเคขอบใจนายมากเลยนะที่คอยเตือนพวกเราอะ
อืม ตัวตลกปีศาจอะเหรอ
ใช่ตัวตลกผีอะสิ
ว่าแต่ว่าน้องมาแล้วโอเค
เฮ้ย เรา
เอาไปกันดีกว่า
เฮ้ยเราจะต้องขึ้นอ้านั่นไงมาแล้วเฮ้ออ่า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 ไอตัวสีชมพูไอตัวสีชมพูฉึบจับฉึบจับฉึบเฮ้ยช่วย
มา มาเร็วมาเร็ว ไหน
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันโผล่มายังไงเนี่ย
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้
ว้า
โอ้ยวิ่งมาทำไมเนี่ยเฮ้ยเราไปทางไหนได้มั้งเนี่ย
เออ เออเหวี่ยงตกเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่น้ำ
อันที่มันไม่เหวี่ยงก็มีไม่ขึ้น
น้ำมันไม่ทัน
ก็วนอ้อมไปก่อน
มันไม่ทันไม่ทัน
วนอ้อมไปก่อน
ถึงแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ย
แล้วเดินออกมาทำไมอ่ะก็ยืนเฉยๆดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืนตรงกลางอ่ะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พัดโท
โอเคโอเคโอเคทุกคนตัวตลกอยู่ไหนแล้วอะ
อยู่ล่างไง
อยู่ล่างเหรอเฮ้ย
เออพี่เอกรอนานแล้วเนี่ย
โห สูงมาก โหทุกคนสูงมาก โหมันสูงมากจริง
พี่เอกจำได้ว่าพี่ฝนน่ะเคยไปขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย
ชิงช้าสวรรค์ที่งานวัด แล้วก็
อย่าอย่าพูด
แล้วพี่ฝนก็กรี๊ด กรี๊ดจนคนที่เขาคุมเครื่องอ่ะต้องหยุดแล้วบอกว่าลงเถอะ
อ๋อ ไม่คือมันสูงแล้วมันโยกเยกมากคือแบบกลัวไม่ปลอดภัยจริงๆไม่ได้กลัวความสูงอะไรหรอกนะแต่คือแบบว่าแบบ นะชิงช้าสวรรค์งานวัดอะมันเหมือนมันไม่ค่อยปลอดภัยไงพี่ฝนกลัวตก
อ้าวแล้วต้องชิงช้าสวรรค์งานอะไรอ่ะ
มาแล้ว นะ <laughs> เอาแล้วป่ะเราอุ้ย
มันก็ต้องมีแต่ในงานวัดนะดิ
ฮึบ
มาเร็ว
เอ้ยโอ้โหน้ำไปไหนแล้วน้ำมายัง อุ๊ยตายแล้วขึ้นมาข้างบนแล้วเหรอ เอาด้วยเอาเจอนายคนนี้อีกแล้ว
มาทำอะไรตลอดเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยนายทำไมนายขึ้นมาก่อนเราอีกแล้วอ่ะ
พี่ฝน ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
ฮะ
เหมือนไอ้ที่แบบ
ฮะ
ไอ้ที่ไปนั่งนั่นป่ะ
เออเหมือน
อ้าวพี่เอกอ้าว
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกติดล็อก
พี่ฝนล็อกแล้วพี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย เฮ้ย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 
โอ้โหมีบินขึ้นด้วยโอ้โห เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะหยุดไหมอ่ะ
พี่ฝนไปไหนอ่ะ
เฮ้ยจะเป็นลมอ่ะ
พี่ฝนอยู่ไหนอ้าวหล่นลงมาแล้ว
เอ้ยพี่พี่ฝนจะเป็นลม
นี่ที่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ข้างหลัง
โอ้ย my god โอ้ my god
เฮ้ย โอ้โห
แล้วตรงนี้มันอะไรอ่ะ
เหล็กเหล็กแหลม
อือหือโอ้โห โอ้มันโหดไปไหมเนี่ย เฮ้ยไปก่อนนะเออ รอด
วิ่ง อ้อ
เอาพี่เอกโอ้โหต่อหน้าต่อตาเงียบเข้าใจไหมคำว่าเงียบอะควายเอ็ดอะควายเอ็ด
น่าสงสารไปเอ็ดเขาทำไม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาไป เฮ้ยเห็นไหมบอกให้เงียบตั้งนานก็ผ่านแล้ว
เออ
<laughs> น้ำถึงกับยืนเต้นเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยใจหายวาบเฮ้ยเราจะต้องเข้าไปในอุโมงค์แห่งไฟ
เอามา
โอ้ my god โอ้อุโมงค์แห่งไฟ
มันเกี่ยวอะไรกับมังกรเนี่ย
เฮ้ยทุกคนรอเดี๋ยว
อุ้ย
อุโมงค์แห่งไฟเฮ้ยข้างบนโอ้โหพี่เอกข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้อะ
เท่อะเท่ ใช่นั่นแหละพี่เอกมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เขามากันหมดแล้ว
ไปเฮ้ยโอ้แม่เจ้าเฮ้ย
เอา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 เฮ้ย
เราเราว้าไปที่ไหนอะ
สะพานขาดด้วย
ใช่สะพานขาด สะพานมรณะ
เฮ้ยโหอีก อันเดียว
ถึงแล้วเห็นไหมพี่เอกช้าจริงโอเคน้ำ
โอ้ นี่ ฮึบ
พี่มาแล้ว
ฮึบ
น้ำเรามาแล้ว
ฮึบ
โอ้โหเอาอีกแล้วพี่เอก
ฮึบ ฮึบ
พี่เอกเราเข้า
อะไรกัน
เราต้องเข้าไปในอุโมงค์นี่อีกแล้วอะ
มาแล้วจ้า
ดูดิ
อ้าวคราวนี้เป็นหัวกะโหลก
โอ้ตายแล้ว เฮ้ยเข้าไปกันแล้วเหรอ
โอ้ย อุ้ยมันเร็ววิ่งเร็วมากอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโหไม่ดีนี่หล่นเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าไม่ดีนี่คือหล่นนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหยุดได้ไหมมันหยุดได้พี่เอก
เฮ้ย มันหยุดได้แต่พี่เอกไม่หยุดพี่เอกไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอกไปแล้วพี่เอกไปแล้วจ้าเอ้ยไปแล้วจ้าเอ้ยโอ้รอดโอ้โห
เฮ้ย รอรอเฮ้ย เฮ้ยทุกคนรอรอพี่ฝนด้วยถึงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ที่สุด
เฮ้ย เฮ้ยหายใจไม่ทั่วท้อง เราก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ เอามันสุดแล้วเหรอ
มันสุดแล้ว รอจนง่วงแหละ
เอาจริงเหรอ เอามันสุดแล้วเหรอเราก็แบบเอาเราก็นึกว่าให้ให้เรากระโดดลงมาอีก
เออ รอจนน้ำมาเต้นเมาคีล่าสัตว์รอไปสี่รอบแล้ว
ไหนกระโดดไปตรงไหนไม่เห็นมี
ก็กระโดดขึ้นข้างบนนี่ไง
ไหน
ก็กระโดดตรงนั้นแหละ
ตรงเนี้ยเหรอ
เออ
ไม่เห็นมันจะขึ้นได้เลย
ได้
เออ
เฮ้ย
ฮึบ
เซอร์ไพรส์มากจะบอกให้
ฮึบ ฮึบเฮ้ยหล่น ลงมาแล้ว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุด
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี
นี่นี่เราเข้ามาในไหนอ่ะ
่ ฟูเฮา
โอ้โห บ้านโอ้โหตายแล้วฟูเฮา
ฟูเฮาเต็มบ้านฟู
จริงเหรอ
<laughs> นั่นมัน F U L L
ให้เราเข้ามาในนี้เหรอ
ขายตั๋วว่ะขายตั๋ว
ให้เราเข้ามาในนี้เหรอ
คงต้องเข้าแหละ
เฮ้ยจริงดิพี่เอก
โอ้ยพี่เอกโดนดูดเข้าไปแล้วอะ
เราเข้าไปแล้วเหรอ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
มาเร็ว
โอเคเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เกือบอ่ะอ่ะอ่ะว่าไหนเข้ามาในปากของฉันแล้วล่ะ เอาอีกแล้วเหรอ เราจะไม่พูดอะไร ตอนนี้เราจะไม่พูดอะไร โอ้บ้านมันเริ่มแคบ เฮ้ยมันแคบจริงอะ
ใช่มันต้องแคบเพราะนั้นเราต้องกระโดดจากตรงกลางเท่านั้น
เฮ้ยมันแคบจริงอะดูดิเฮ้ยประตูเปิดแล้วพี่เอก เป็นประตูปริศนา
ฟึบเรียบร้อย
โอ้สุดยอด โอ้โหสุดยอดเลย
ยังหือยังอุตส่าห์มี
ไม่รู้งี้เรามาเล่นตั้งนานแล้วมันสนุกขนาดนี้
โอ้โหยังอุตส่าห์จุกหลบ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 
อืม อืม
นี่มา
น้ำขวากน้ำขวากน้ำ
อุ้ย โหพี่เอกสะกิดหน่อยเดียวเอง
ขวากน้ำ ที่มันขวางกั้นเราอยู่นี่พี่ฝนผ่านแล้วทุกคน มาเราน้ำไปไหนแล้ว
น้ำน่าจะผ่านไปแล้วหรือเปล่าเขาวิ่งมาก่อนเราเปล่า
น้ำน้ำผ่านไปแล้วเหรอไวขนาดนั้นเหรอ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้วพี่เอกเร็วพี่ฝนไปแล้วนะ
แค่เผลอแป๊บเดียวน้ำก็ผ่านแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่เอก พี่ฝนไม่อยากจะบอก ข้างในนี่มัน
โอ้
Amazing มาก พี่ฝนพี่เอกไปไหนแล้วพี่ฝนอ่ะไม่รอพี่เอกเลย เออก็รออยู่นี่ไงอ่ะจอใจเย็นๆสินายนี่
ผ่านแล้ว
ขี้ขาดอีกแล้วนะโอเคโอเค
โอ้โห
มาแล้วพี่เอกเฮ้ยโอ้โหโอ้โหปิ้ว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 อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหพี่เอกมันมันมันหล่น
เราเราต้องมาเวียนหัวตรงนี้กันด้วยเหรอ เราก็วิ่งไงหล่นแล้วก็วิ่งแหวงหน้าดิ
ใช่ มันต้องหล่นน่ะมันต้องหล่นน่ะ
โอ้โหระเบิด
ระเบิดเหรอ ไปแล้วไปแล้วปิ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 ้ว ถึงถึง ถึง เฮ้ย มาในม้วนเดียวจบทุกคน
ม้วนเดียวอีกแล้ว มันจะมีตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรไฟอ่าใช้ไฟอ่ะเป็นแบบบล็อกให้เราอ่ะ ให้เรารู้ว่าเออตรงเนี้ยคือจุดที่ที่ไอไอแท่นนั้นมันจะหล่นลงมา
โอเค โอเค ฉลาดมาก
เออต้องต้องก้มลงข้างล่างอะเนาะ
ฉลาดมาก
ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้อะมันตาลายอะ
โอเคถึงแล้วพี่เอก พี่ฝนถึงแล้วเฮ้ยฉลาดมากเลย
เรียบร้อยอ่าเรียบร้อย
เพื่อน มาเร็ว
โอเค
ไป
มันโดนบล็อกด้วยไอ้นี่ไง
เอ้า
ลายทางอ่ะอ้าว
นี่เราโหพี่เอกพี่ฝนว่าเราต้องเล่นในนี่เลยอะรถไฟเหาะตีลังกา โอ้ roller coaster
มันคือ roller coaster
มาแล้ว มาแล้ว
แล้วจะลงอันไหนแล้วมีอันเดียวอุ๊ย
มาแล้ว พี่เอกไปแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ย พี่เอกมาแล้ว oh my god
เปียกก็ไปแล้ว
oh my god เฮ้ยโอ้โห
เราไปกันคนละคันเหรอเนี่ย
นี่เรามากันคนละคันน่ะ
เปียกลอยขึ้นไปแล้ว
พี่ฝนก็มาแล้วเหมือนกัน
มันมากันคนละจอดิ
โอ้มันสูงมาก มันสูงมากขอบอก
ลงแล้วจ้า
สูงมากเอ
<laughs> เออ
อ
มันมีอะไรในนี้เนี่ย
เฮ้ยแต่มันยังลงลงไม่ค่อยแรงยังลงไม่ค่อยแรงยังไม่สุด ยังไม่สุด
เออ
มันยังไม่สุด เดี๋ยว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 อย่าโอ้โหพระจันทร์
เหมือนพี่เอกเล่นในเกมนี้อยู่เลยอะไอไอเกมนั้นอะที่เราไปสร้างอะไรนะสวนสนุกอะ
มันยังไม่สุด มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหหลุด โอ้โห พี่ฝนหน้าทิ่มเลยพี่
เดี๋ยว
วิ่งเร็วจัดฟิว
ออกมาได้แล้วจ้า
มาแล้ว
พี่เอกรออยู่หน้าประตูนะ
ฟิว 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 อ้าวไปได้
เลย
เอ้า นี่เราออกมาได้แล้วอ่ะพี่เอก ใช่จริงๆด้วย
พี่ฝนก็เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นกดเลขสามออกแล้วมันจะไม่ต้องวิ่งเร็ว
เราออกมาข้างนอกแล้ว เราออกมา เอาให้ฝนขี่สเก็ตบอร์ดมากันแล้วกัน <laughs> โอเค เอ๊ะปุ๊บนี่เป็นไงเราทุกคนเท่อย่างเท่
เฮ้ยเอาไปเราควรจะกลับบ้านนะเดี๋ยวก็รอรถเมล์ไปก่อนละกันตอนนี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวแม่คอยกินข้าว เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนและ
พี่เอกแล้วก็น้องน้ำที่ยังเหลืออยู่รวมถึงน้องๆทุกคนที่ยังเคลียร์ด่านไม่จบนะครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย